สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หงจะมาแชร์เทคนิคการต้มข้าวโพดหวานให้เม็ดเต่งตึงเงาสวย เพื่อเวลาที่เรานำไปทำสลัดนะคะ หรือว่าไปทำตำข้าวโพดยำข้าวโพดนะคะ เม็ดข้าวโพดของเราก็จะตึงสวยเงางามค่ะ สูตรนี้แม่หงจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ความตึงนะคะของเม็ดข้าวโพดยังตึงสวยทั้งวันค่ะ พอเราได้ข้าวโพดมานะคะแม่หงก็ซื้อมาประมาณสองกิโลนะคะ เราก็จะมาตัดเปลือกนอกออกนะคะ เราจะเก็บเปลือกข้างในไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะคะ แม่หงจะไม่แกะออกหมดนะคะ หรือบางท่านสะดวกแกะออกหมดก็สามารถแกะออกได้นะคะ แต่แม่หงจะชอบต้มแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะยังคงความหวานของข้าวโพดไว้นะคะ แล้วก็จะมีความหอมของข้าวโพดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาดนำมาใส่หม้อแบบนี้นะคะ เราจะเทน้ำใส่จนท่วมข้าวโพดนะคะ เสร็จแล้วแม่หงก็จะใส่ใบเตยประมาณ สี่ห้า ใบนะคะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนนะคะ สูตรนี้แม่หงจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ที่แม่หงไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าข้าวโพดหวานนะมีความหวานมากอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใส่น้ำตาลก็ทำให้ข้าวโพดของเราเนี่ยมันบูดเร็วด้วยนะคะ แล้วเราก็เปิดแก๊สแล้วก็นำฝาหม้อมาปิดต้มไว้ประมาณพอสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาที เราก็มาเปิดดูนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ที่คีบนะคะ มากับข้าวโพดส่วนที่ไม่ค่อยโดนน้ำนะคะ แล้วเราก็จะต้มต่อประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ พอข้าวโพดของเราสุกเราก็คีบออกมานะคะ แล้วเตรียมน้ำใส่ชาม น้ำในก๊อกอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วเราก็นำข้าวโพดที่ยังร้อนนะคะ แช่ลงในน้ำเย็นเลยค่ะ เราจะแช่ข้าวโพดในน้ำเย็นอุณหภูมิปกติประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ นี่คือเคล็ดลับการทำให้ข้าวโพดของเราเต่งตึง ถ้าหากเราไม่แช่นะคะ เราคีบแล้ววางใส่ชามทิ้งไว้มันจะเหี่ยวนะคะ แต่ถ้าเราแช่น้ำเย็นอุณหภูมิปกติประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วเราก็มาแกะดูนะคะ เม็ดของเม็ดข้าวโพดของเราก็จะตึงเงาสวยมากค่ะ ไม่มีความเหี่ยวเลยนะคะ เราก็จะปอกเปลือกแกะหนวดข้าวโพดออกให้หมด ทำความสะอาดให้ออกให้หมดนะคะ วางเรียงใส่ถาดเตรียมไว้นะคะ วิธีนี้จะไม่ใส่น้ำตาลความหวานธรรมชาติค่ะ เม็ดข้าวโพดตึงสวยเงางามมากค่ะ เราเก็บไว้ทั้งวันก็ไม่มีความเหี่ยวนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ สูตรธรรมชาติหวานธรรมชาตินะคะ และสุดท้ายนี้แม่หงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม หากท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์คลิปไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ